คำเตือนทางช่องเป็นเพียงแค่สื่อกลางแบ่งปันแนวทางในการเสี่ยงโชค สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ด้วยความหวังดีจากมิว channel
สวัสดีค่ะ FC ช่องมิว channel ทุกๆคนนะคะ วันนี้ก็เป็นวันที่ 22 พฤศจิกายน 64 นะคะ วันนี้แอดก็มีแนวทาง เลขเด็ดเอามาฝากอีกแล้วนะคะ ก็เป็นแนวทางของพี่อนุวัตเลขวิ่งเข้าตลอดนะคะ เพราะว่างวดที่ผ่านมาของ พี่อนุวัตก็เข้าเลขวิ่งนะคะ งวดนี้ก็เลยจะตามต่อให้อีกแล้วก็เข้า 61 นะคะ พี่อนุวัตให้ 61 ล่างแต่ออกบนนะคะ ท่านผู้ชมท่านใดที่ ตามเลขของพี่อนุวัตอยู่ก็งวดนี้ก็เอามาลงให้แล้วนะคะ และงวดนี้พี่อนุวัตก็มีการปรับเปลี่ยนสูตรนะคะ คือ เป็นชุดรวมบนล่างนะคะ ถ้าชอบแนวทางของพี่อนุวัตก็ตามได้นะคะ ก่อนที่จะไปพูดคุยและฟังเลขเด็ดจากพี่อนุวัตนะคะแอดก็ต้องขอฝากช่องมิว channel ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อจะได้มีกำลังใจทำงานนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ คลิปเด็ดๆจากมิว channel นะคะ อยากได้เลขเด็ดกดเข้ามาดูที่ช่องมิว channel เลยค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะพี่อนุวัฒน์สวัสดีค่ะ
ฮัลโหล สวัสดี ครับ
มิว channel ค่ะพี่ จะมาตามต่อแนวทางอีกค่ะ
ครับ เอาครับผม
ค่ะ เพราะว่างวดที่ผ่านมาก็เข้าเลขวิ่งเนาะพี่อนุวัฒน์แล้วก็เข้า61มาบนลงล่าง <laughs> แต่ก็เข้าค่ะ
เหมือนบนลง ให้ล่างไปขึ้นบน
ค่ะ <laughs> ให้ล่างขึ้นบน
แต่งวดนี้ให้แบบทั้งบนทั้งล่างเลย
ค่ะ เป็น
ให้ทั้งบนทั้งล่างหมดนะให้แบบว่าให้รวมกันมาเลยไม่ต้องแยก
ชุดรวมบนล่าง
ใช่ใช่
ค่ะ ค่ะ
แล้วชุดเต็มก็ นั่นแหละครับชุดเต็มที่ส่งไปให้มันก็เข้าเกือบทุกงวดนะ
ค่ะ
บางทีก็เข้าทั้งบนทั้งล่างเลยนะ
ค่ะ
แต่มีตัวกลับไง
ค่ะ
แต่มันต้องกลับด้วย ผมใส่มาแค่ตัวอะไรครับตรงๆแต่มันต้องมีกลับบางตัวก็คือมีในส่วนเลขดับก็มีแล้วก็ตัดออก
อ๋อ ค่ะ
เข้ามาหลายงวดแล้วกันนะแต่ผมไม่เคยเอาออกสักที
งวดนี้เอาออกไหมคะงวดนี้พี่อนุวัฒน์
วันนี้เลยไม่ไหวแล้วก็ต้องให้แบบ ให้บนให้ล่างเงี้ยไม่ถูกไงแต่ไม่ถูกเลยตัวนี้ไม่ถูก
เอาเป็นชุดรวมบนล่างเลยนะคะพี่อนุวัฒน์ หนูจะเขียนเป็นชุดรวมบนล่างเลย รวมบนล่างเลย
เออใช่ใช่ครับอย่างนั้นนะเป็นเขียนบนล่างงั้นให้เป็นบนล่าง
ค่ะ
เพราะว่า ชุด อันนี้ออกให้ FC ไหม
ค่ะ
ไอ้ชุดไม่น่าลงทุนเนี่ยชุดดับบนดับล่างนะ
อ๋อ
ไม่ได้ถ่ายลงในนี่ไหมในให้ FC เราดูไหม
งวดที่แล้วหนูก็ลงนะที่ดับบนดับล่างงวดที่แล้วหนูลง
เพราะชุดนี้มันช่วยได้เยอะแหละเพราะว่า ทำมา6-5 งวด ผ่านตลอดเนี่ยวันที่6
ค่ะ
วันนี้น่าจะผ่านเหมือนกันคิดว่าน่าจะผ่าน น่าจะชัวร์ แต่สำหรับเลข วิ่งบนนะชัวร์ครับ 100% เลย
ค่ะ วิ่งอะชัวร์ 100% ค่ะ
100%
เข้าทุกงวดไม่พลาด
ครับ
<laughs>
แต่ตอนนี้ให้มา ให้2ตัวก็เอาตัวที่ผมวงไว้แล้วกัน
ค่ะ พร้อมแล้วค่ะ
เอาพร้อมแล้ว
พร้อมแล้วค่ะพี่ ค่ะ
เดี๋ยวนะแป๊บนึงเอาความชุดใหม่ขึ้นมาอีกชุดหนึ่งมันจะเลขตรงกันเคลื่อนหน่อยหนึ่ง
ค่ะ
โอเคนะครับพร้อมนะครับ
โอเคค่ะพร้อมแล้วค่ะ
ครับผม เลขเด่นบนนะครับเด่นบนล่างนะครับบนเด่นบนล่างเลยนะ
ค่ะ ค่ะ
ชุดเด่นบนล่างคือเลข7 7 2 1 เอ้ย7 2 5
7 2 5ค่ะ
9 เอ้ย 0 9
0 9ค่ะ
ครับ แล้วสำหรับเน้นบนนะครับสำหรับเน้นบน
ค่ะ
ก็คือ5กับ7
5กับ7
ครับ
เน้นบน
ล่าง เน้นล่างนะครับเน้นล่าง
ค่ะ
คือ9กับ7
เน้นล่าง 9กับ7ค่ะ
ครับ7เป็นเลขไหลคิดว่าน่าจะมาไม่แน่อาจจะมาข้างล่างก็ได้
ค่ะ
แล้วจับคู่นะจับคู่
ค่ะ
0 5
0 5ค่ะ
1 5
1 5ค่ะ
2 5
2 5ค่ะ
90
90ค่ะ
อ๋อไม่ใช่09 09 09
อ๋อ09นะคะ
ครับครับ09
009ค่ะ
แล้วก็07
07ค่ะ
แล้วก็27
27ค่ะ
ที่ผมส่งไปจะมีตัวหนึ่งคือ85 85ผมก็ส่งไปตัวหนึ่ง
ค่ะงั้นก็ลงไปเลยค่ะงั้นก็ลงก็ได้ค่ะจะได้เหมือนกัน
85 ฮะ
ฮัลโหล
อะไรนะครับ
งั้นก็ลง85ด้วยก็ได้ค่ะพี่อนุวัฒน์
ครับ ลง85หน่อย
ค่ะ
ก็ได้ ตัวเลขจะเยอะไปไง
ค่ะ
แล้วก็3ตัวนะครับ3ตัว
ค่ะ
705
705ค่ะ
715
715ค่ะ
725
725ค่ะ
เน้นนะครับเน้นบนนะจับคู่คือ15 25
15 25
25หนักหน่อย25เน้น ผมเน้นดอกจันมา2ขีด
จ้ะ
ตอนนี้ชอบส่วนตัวนะ25
ค่ะ
แล้วก็09กับ07
09กับ07
ครับสามเลข3ตัวก็จะมี715 725เด่น
715แล้วก็725นะคะเด่น2ตัว2ชุด สองตัวมีทั้งหมด7ชุดนะคะพี่อนุวัฒน์
7ชุดครับ7 ชุด
แล้วก็3ตัวมี3ชุด
3ตัวมี3ชุด
เดี๋ยวหนูจะทวนตัวเลขนะคะ
ครับครับ
เด่นบนล่างมี7มี2มี5มี0มี9เน้นวิ่งบน5กับ7เน้นล่าง9กับ7จับคู่ให้มีทั้งหมด7ชุดนะคะ มี05 15 25 09 07 27
ครับ
85
ครับ
เน้น4ชุดมีตัวเน้นก็15 25 09แล้วก็07 25เน้นมาก
ครับ
3ตัวมี705 715 725แล้วก็เน้นให้2ชุดนะคะก็คือ715กับ725นะคะ
ครับครับครับ
อันนี้ก็เป็นแนวทางจากพี่อนุวัฒน์เลขวิ่งเข้าตลอดนะคะชอบก็ตามได้นะคะ
อันนี้ทาง ตัวที่ตัดมานะเอาตัวสองช็อตแล้วกันเดี๋ยว ใกล้ๆ ใกล้หวยออกอ่ะเดี๋ยวผมสรุปให้อีกทีหนึ่งเนาะถ้าเกิดไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงผมก็คงเดี๋ยวผมจะ
ค่ะค่ะ
โทรบอกอีกทีนะฮะถ้ามีอะไรเปลี่ยนแปลงอ่ะแต่ผมคิดว่าเลขบนนั้นไอ้เลขที่3ตัวนั่น1525กับ05เนี่ย
ค่ะค่ะ
คงไม่เปลี่ยนอ่ะตอนนี้น่าจะ ตัวเลยผมว่าตัวเลย
ค่ะ
แต่เลขล่างนี่ผมยังไม่แน่ใจเท่าไหร่เพราะว่า90มันอยู่90กับมัน เป็น9เป็น90และ94นี่แหละ
ค่ะ
แต่94ก็มาแรงเกินของผมก็มี
94 มาแรงค่ะ
เลข4ไม่ค่อยเด่นเท่าไหร่เลข0นะเลข0จะเด่นกว่าไง
อ๋อ
ไปจับเอา0มาใส่
เพราะว่าสี่
แทน
มีหลายเจ้าอยู่นะคะพี่อนุวัฒน์ที่เขาให้มา94อ่ะ
มัน94ผมก็เห็นเหมือนกันมัน
จ้ะ
แรงไปผมว่ามันน่าจะ มันก็เป็นเลขกับเป็นเลขกับของพศนะ
อ๋อ
46 46กับ 49เนี่ยไม่แน่ประมาณ49ก็ได้
จ้ะ ค่ะ
คิดว่านะ
ค่ะ
แต่ผมก็มั่นใจ90อยู่ตอนนี้เพราะว่า0มันมาแรงมาสูงมากมันเด่นของผมมันเด่นมากนะ
อ๋อ ค่ะ
400
อืมค่ะ
แต่เลข770นั่นเป็นเลขไหลผมก็เลยมาใส่
ค่ะ
เหมือนมารอบหนึ่งแต่สำหรับเลขบนเนี่ยเลข7น่าจะอยู่ หลักร้อย
อ๋อบนเลข7น่าจะอยู่หลักร้อยใช่ไหมคะพี่อนุวัฒน์
ครับประมาณนั้นคิดว่าน่าจะอยู่หลักร้อย
ค่ะ
ไม่น่าจะมาหลักหน่วยหลักสิบไม่น่าจะมา
เจ็ดเจ็ดมันจะมาอีกใช่ไหมใช่ไหมคะพี่อนุวัฒน์เนี่ย7
ผมว่าน่าจะมาถึงกับสิ้นปีนะครับเพราะมันกำลังไหลแบบไหลแรงอยู่
อ๋อ ค่ะ แต่มัน
มาทั้งบนทั้งล่างอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
งวดนี้ก็น่าจะอีก
ค่ะ
น่าจะมาตัวหนึ่ง น่าจะเหลือทุกตัวหนึ่ง
แต่ไม่อยู่
นะครับ
ค่ะค่ะ ก็วันนี้ต้องขอขอบคุณพี่อนุวัฒน์มากนะคะที่แบ่งปันแนวทางให้กับช่องมิว channel นะคะ
ครับผม
ก็ให้พี่อนุวัฒน์อวยพรให้ช่องมิว channel ด้วยค่ะ
ก็ขอให้ FC ทุกท่านนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณนะครับ ว่าเลขตัวไหนชอบตัวไหนที่ว่าคิดว่าที่ว่าสวยที่ว่าชอบที่สุดนะครับ ก็ เล่นอย่างมีสตินะครับผม
ค่ะ
ก็ขอให้ FC ทุกท่าน โชคดีครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะพี่อนุวัฒน์สวัสดีค่ะอันนี้ก็เป็นชุดดับบนดับล่างนะคะเอามาให้ท่านผู้ชมได้ ไปดูนะคะ จะได้ประหยัดงบประมาณอีกหน่อยนึงนะคะท่านผู้ชม นี่นะคะก็เป็นแนวทางจากพี่อนุวัตเลขวิ่งเข้าตลอดนะคะ ก็เป็นชุดรวมบนล่างนะคะ งวดนี้ให้ ชอบก็ตามได้นะคะ ไม่ชอบก็ผ่านได้นะคะ ก็ ดูเป็นแนวทางไปนะคะ ถ้าท่านผู้ชมท่านใดชอบแนวทางของพี่อนุวัตก็ สามารถตามได้นะคะ รีบหาซื้อลอตเตอรี่สักใบสองใบติดกระเป๋าไว้นะคะเผื่อจะโชคดีกับแนวทางของพี่อนุวัตนะคะ แต่สำหรับเลขวิ่งของพี่อนุวัตนั้นชัวร์แน่นอนค่ะ แล้วก็งวดนี้พี่อนุวัตก็ให้มาเป็นชุดรวมบนล่างนะคะ ถ้ามั่นใจเลขของพี่อนุวัตก็ตามได้นะคะ สุดท้ายนี้แอดก็ขออวยพรให้ FC ทุกท่านนะคะ ที่ติดตามรับชมช่องมิว channel ทุกๆคนนะคะ จงโชคดีถูกหวยร่ำรวยกันทุกๆคนนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ